สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่รับชมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับรีวิวแล้วกันนะครับ เรียกว่ารีวิวนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับที่คิดที่จะซื้อนะครับ ประกอบการตัดสินใจที่จะซื้อแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ สว่านไร้สายนะครับ ยี่ห้อ Total นะครับ รุ่น TIDLI 2003 นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถรองรับดอกสว่านได้ถึง 13 มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ ก็จริงๆผมซื้อมานานแล้วนะครับ แต่ว่ามีเพื่อนนะครับ บอกว่าให้ รีวิวซื้อของมาก็เยอะนะครับ ให้ลองรีวิวให้หน่อยนะครับ ว่าเผื่อเขาจะได้ประกอบการตัดสินใจซื้อนะครับ ก็ อันนี้คือดูที่กล่องด้านนอกก่อนนะครับ ก็คือว่า ตัวกล่องนะครับ จะเป็นพลาสติกอย่างดีนะครับ ตัวกล่องจะเป็นลักษณะนี้นะครับนะก็ดูทนทานนะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อมาใช้งานได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ด้านในนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะมีดอกสว่านเจาะไม้นะครับ แถมมาให้3ดอกแล้วก็มีคู่มือนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีเป็น สำหรับเป็นน็อต ไม่ใช่นะครับเป็นไขควงนะครับ เป็นดอกไขควง แล้วก็มีดอกสว่านเจาะเหล็กนะครับมาให้นะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวเครื่องนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องมีแบตเตอรี่2ก้อนนะครับ แล้วก็มีแท่นชาร์จ1อันนะครับ มาดูกันที่ตัว สว่านนะครับ ตัวสว่านตัวนี้นะครับสำหรับ Total นะครับ ตัวที่เป็น สว่าน กระแทกแบบนี้นะครับอาจจะสามารถใช้โหมดกระแทกได้นะครับ ใช้เป็นขัน สกรูได้นะครับ แล้วก็เป็นเจาะได้นะครับ แล้วก็ปรับค่า torque ได้ถึง 23 ระดับด้วยกันนะครับ ก็ลักษณะหน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้ดีครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ใช้แบตเตอรี่ 20 โวลต์ของ Total นะครับ ตัวนี้สามารถแชร์ใช้กับ สินค้า ตัวอื่นนะครับของ Total ได้นะครับ หลากหลายตัวด้วยกันนะครับ ก็สเปคที่เขียนไว้นะครับ ที่ตัวเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แบต 20 โวลต์นะครับ รองรับดอกสว่านได้ถึงดอกสว่านหรือดอกต่างๆนะครับ ได้ถึง 13 มิลลิเมตรแล้วก็ 0 ถึง เนี่ยนะครับ เบอร์1นะครับ น่าจะเป็นเบอร์1นะครับ0ถึง45 0ถึง450นะครับ รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็0ถึง 1,900 รอบต่อนาทีนะครับ มันก็น่าจะเป็นเบอร์2นะครับ ตัวถ้าผมพูดผิดยังไงก็ขออภัยนะครับ ก็จะ มีที่ปรับนะครับ เบอร์1นะครับ ก็จะ ช้าหน่อยนะครับ เบอร์2ก็จะเร็วนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ ตัวเครื่องเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวเครื่องนะครับ ไม่ใช่ brushless นะครับ ไม่ใช่มอเตอร์ brushless นะครับ แต่ว่า ในอนาคตถ้าพังก็คงต้องหา เปลี่ยนส่วนท้ายนะครับ ของแปรงถ่านน่าจะได้นะครับ เห็นต่างประเทศเขามีคลิปในการเปลี่ยนนะครับ แต่ผมว่าก็คงจะใช้งานได้ยาวนานอยู่นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ หัวเป็นเหล็กนะครับ หัวเป็นเหล็กใช้งานตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ เป็น ปลดแบบเร็วนะครับ แบบใส่แบบเร็วนะครับ ใช้มือจับแล้วก็ หมุนนะครับ กดสวิตช์หมุนเพื่อใส่ดอกได้รวดเร็วนะครับ หมุนเข้าหมุนออกได้นะครับ ตามเหมือนสว่านทั่วไปนะครับ มีไฟ LED นะครับ อย่างนี้นะครับ ไฟ LED ที่ใช้สำหรับการเจาะนะครับ คือผมจะแนะนำเลยนะครับว่าสำหรับผู้ที่อยากจะใช้ เขาเรียกว่า Ecosystem นะครับของ Total นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือต่างๆนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อเป็นชุดที่เป็นสว่านอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะได้แบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับ เราสามารถนำแบตเตอรี่นะครับมาใช้ได้หลายอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป่าลมพัดลมไฟสปอตไลท์หรืออะไรต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูในตอนต่อไปนะครับนะ ก็ลักษณะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูโดยรวมแข็งแรงครับ แข็งแรงถือน้ำหนักก็สำหรับผู้ชายก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แบต นะครับ ตัวนี้ก็เป็น แบตอีกหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็เป็นแท่นชาร์จนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยนะครับ ก็ฝากคำถามไว้ในคลิปได้นะครับเนาะก็ ผม ก็อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับ ว่ามันต้องมีสเปคละเอียดอะไรขนาดไหน ก็ซื้อมาใช้งานจริงนะครับ ถามว่าใช้งานได้ครอบคลุมหมดนะครับ สำหรับช่างไม่ว่าจะเป็นช่างแบบ ทำบ้านเอง DIY เอง หรือว่าจะเป็นสำหรับคนที่จะเอาไป เป็นรับเหมาหรืออะไรต่างๆนะครับ ผมว่าใช้งานได้ดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวรุ่น ท็อปสุดแล้วนะครับ เท่าที่ผมดูมานะครับท็อปสุดแล้วนะครับในแบรนด์ Total นะครับ ที่เป็นสว่านแบตเตอรี่ไร้สายนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม ขอจบงานคลิปนะครับสำหรับการ รีวิวนะครับ เบื้องต้นนะครับ เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะรีวิวเครื่องมือนะครับ เครื่องใช้ต่างๆนะครับ ที่ผมนะครับซื้อมาใช้เองนะครับ ให้ทุกท่านนะครับได้ดูกันฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อจะดูรีวิวเครื่องไม้เครื่องมือ ต่างๆต่อไปนะครับ ในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ